ศูนย์โลโมนิดนึงสิ่งที่ผมบอกมาตลอดนะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนชิ้นนี้ปั๊บรถเปลี่ยนทันทีคือล้อนะครับอยากได้ทรงที่ขี่ดีขึ้นเนี่ยคันนี้เลือกช่วงล่างเป็นโช้คหน้าของ โอ เค ดี นะครับพิกกี้แบ็กนะครับตรงรุ่นนะครับ สวัสดีครับเจอกับพี่บิ๊ก TTscooterservice อีกแล้วนะครับผม บรรยากาศแบบนี้ฉากแบบนี้นะครับอยู่กันที่ TTscooterservice เช่นเคยนะครับวันนี้ มากับเจ้า GTS หนึ่งร้อยห้าสิบ โมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับสีดำด้านสวยมากกับโปรเจกต์
Okay.
ศูนย์โลโมนิดนึงอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมบอกมาตลอดนะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนชิ้นนี้ปั๊บรถเปลี่ยนทันทีคือ ล้อนะครับคันนี้เลือกใช้ล้อเป็นฟันโก้นะครับพร้อมด้วยยาง Pirelli Angel Scooter นะครับการขี่เนี่ยดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม คันนี้เนี่ยใส่ล้อเข้าไปนะครับตรงรุ่นนะครับกับเจ้า จี ที เอส นะครับผมโมนิดนึงไปกันต่อ อยากได้ทรงที่ขี่ดีขึ้นเนี่ยคันนี้เลือกช่วงล่างเป็นโช้คหน้าของ โอ เค ดี นะครับ Piggyback นะครับ ตรงรุ่นนะครับคือชั่วโมงนี้มีแค่ยี่ห้อเดียวที่ทำมาตรงรุ่นกับ จี ที เอส ตัวใหม่ล่าสุดนะครับพอใส่โช้คหน้าไปเสร็จรถมาจะลงมาประมาณสิบมิลนะครับด้านนี้นะครับชุดหน้าที่มีเพิ่มขึ้นมาคือบังโช้คนะครับเป็นของ เจ เอส Racing นะครับงานไต้หวันนะครับเป็น ซี เอ็น ซี สวยๆใส่ไปเสร็จมันดูแบบพรีเมียมมากครอบอาร์มเนี่ยเป็น marus นะครับสีดำนะครับปิดแข้งหลังเนี่ยเป็น marus เช่นเดียวกันนะครับโมนิดนึงโดยรวมคันนี้นะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อเก็บดำ นะครับคือตอนนี้จริงๆชิ้นดำบางอย่างเรายังไม่มี part ที่เบิกไปทำให้เราพยายามจะหาอยู่นะ แล้วเดี๋ยวจะจัดเข้าไปให้ลูกค้าอีกนะครับคันนี้เนี่ยมา step นี้ก่อนนะครับ เพื่อจะเอาไปขี่รถเล่นนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ อี พี นี้ออกไปน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วแหละ แต่อันเนี้ยมันกำลังจะปิดงานแล้วผมต้องส่งโปรเจกต์นี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมส่วนใครนะครับรับรถมาจะแต่งเลยทันที โทรเข้ามานะครับเบอร์เดิมนะครับแล้วก็อยากแชทเข้ามาก็ข้อความมาที่แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มของเราเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนครับไปแล้วครับ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ